สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวภู ชาแนล นะครับวันนี้นะครับ ผมก็มาทำงานเช่นเคยเนาะนะฮะ เอฟ ซี นะครับอ่ะตอนนี้นะครับผมนั่งรอออเดอร์เนาะนะครับ ให้ลูกอ่าพี่เช็คเกอร์หรือเจ้าของโดยที่มีรถเนาะเข้ามานะฮะ เอฟ ซี ก็จะขนของนะครับเป็น พี ซี ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะลักษณะการทำงานนะครับ เอฟ ซี อ่าจัดเรียงสินค้าแล้วก็เช็คสต็อกสินค้านะปัดกวาดทำความสะอาดนะครับ ให้แบบ shelf แบบสะอาดหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะลูกค้าเข้ามาแล้วก็เป็นหน้าซื้อหน้าอะไรแบบนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะงานแบบนี้นะครับผมนี่เรียงคอยขนของขึ้นนะฮะนี่ก็จะมาตั้งตั้งตั้งไว้แบบนี้นะฮะครับเนาะนะครับ ผมก็คลิปนี้นะฮะผมก็จะมาแจ้งข่าวดีเนาะนะครับ เอฟ ซี ข่าวดีของผมนี่แหละนะฮะก็คือนะครับเดือนหน้านะฮะก็จะอ่าเข้าสู่ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรงานมงคลเนาะนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ผมก็จะเข้าประตูวิวาห์นะฮะในแบบอีสานเนาะนะฮะจะผูกข้อไม้ข้อมือนะนะครับผมก็ดีใจมากนะครับที่จะได้มีคู่ชีวิตหรือว่าแต่งงานเนาะนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ซึ่งอ่าแรกๆนะครับ ซึ่งก็เจอแฟนครั้งแรกนะฮะก็ดูใจกันมาอ่าเขาเรียกว่าดูใจคบกันนะครับมาเรื่อยๆเนาะนะ เอฟ ซี ก็ตั้งปณิธานไว้นะครับเนาะจะไม่นอกใจจะมีอ่าจะมีเขาเรียกว่ามีความซื่อสัตย์เนาะนะต่อคู่ต่อคู่ของเรานะครับ เอฟ ซี ต่อคนที่เป็นคู่นะฮะ เอฟ ซี เนาะนะฮะอ่ะเซอร์ไพรส์นะครับอย่างนี้เลยนะครับคลิปนี้นะครับอย่างที่ที่บอกไว้นะครับผมก็เดือนหน้านะครับ ก็นั่นแหละนะครับ เป็นเจ้าบ่าวนะครับเนาะนะฮะก็แรกๆนะครับ ตอนแรกนะครับ อ่าวันพฤหัสเดือนนี้แหละนะครับ ต้นเดือนเลยนะครับ เอ่อวันประมาณวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยมั้งนะครับ ที่ อ่าไป ตกลงค่าสินสอดเนาะนะครับ แล้วก็ กับฝ่ายทาง ผู้หญิงนะฮะฝ่ายเจ้าสาวนะครับเนาะ ว่าเอาเท่าไหร่นะฮะค่าสินสอดก็ตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี ที่แรก ก็คิดเป็นเดือนหกเนาะนะครับ เอฟ ซี ก็ไม่ได้เดือนหกเนาะก็ เอาไปเอามาอย่างทางการผมถามพ่อกับแม่ผมแล้วนะฮะทำทำการอ่าทางทำการนะครับ ก็เป็นเดือน เดือนมีนานะฮะ เอฟ ซี นะครับผม ก็เป็นคลิปนี้ก็คลิปอ่าสั้นๆเนาะนะครับ ซึ่งอาจจะ ไม่ได้เวอร์วัง แล้วก็ไม่ผมก็ไม่ใช่คนบุคคลสำคัญเนาะนะฮะแล้ว อ่าประกาศออกไปแล้วก็บอกเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ มันก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะฮะแต่ผมก็ทำ YouTube เนาะก็อยากจะ อ่าให้ เอฟ ซี เนาะที่เป็น เอฟ ซี ของผมเนาะหรือว่าของ ทุกคนนะฮะหรือช่อง YouTube ที่เคยทำงานร่วมกันนะฮะได้รับรู้รับทราบเนาะนะครับเนาะอย่างน้อยก็แบบว่า นะครับ อย่างน้อยก็ ต้องให้ความสำคัญนะครับ ต่อ เอฟ ซี ด้วยเนาะนะครับเนาะนะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะก็คือนะครับ วันเดือนหน้าเนาะนะครับ ก็จะได้เข้าเข้า สู่ประตูวิวาห์นะครับ ก็คือแต่งงานเนาะนะครับผูกข้อไม้ข้อมือข้อมือแบบอีสานนะครับ แบบ ผู้ไทยวัฒนผู้ไทยนะครับ เอฟ ซี วัฒนธรรมไทยผู้ไทยเนาะนะครับ ที่จัดมาเรื่อยๆนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ประมาณนี้ขอขอบคุณครับผมบ๊ายบายเพราะว่าผมไม่มีคลิปเลยนะฮะวันนี้ก็ต้องเซอร์ไพรส์จากตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำคลิปตรงนี้เลยนะฮะเนาะ อืม